สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท แล้วก็วง ซี จี เอ็ม โฟร์ตี้เอท อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เห็นผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับแน่นอนจะพูดถึงคนอื่นไม่ได้นะครับก็ต้องพูดถึงน้องจีจี้ณัฐกุลพิมพ์ธงชัยกุลสมาชิกรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท นั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนจะพูดถึงเรื่องราวต่างๆเนี่ยผมอยากจะให้ทุกคนฟังเนื้อเพลงท่อนนี้ก่อนนะครับอ่ะ อย่าลังเลที่จะไปกิ่งการนี้ที่ตรงไปโอกาสมาช้าทำไม ยื่นออกไปรับฤดูใหม่ ผู้กล้าจะคอยรับช่วงเดินต่อไม่ท้อ และไม่เสียใจ นะครับก็ เนื้อเพลงท่อนนี้เป็นท่อนหนึ่ง ใน เนื้อเพลงภาษาไทยของเพลงฤดูใหม่หรือว่าซูกิโนะซีซั่นนะครับซึ่งมันก็คือเพลงเดบิวต์ของน้องๆรุ่นที่สองนั่นเองที่ครูแมนได้บรรจงรังสรรค์วิจิตร คำสวยๆความหมายดีๆอยู่ในเพลงมากมายเลยนะครับนี่ก็เป็นท่อนหนึ่งที่ผมชอบมากๆแล้วผม ก็รู้สึกว่า เนื้อเพลงท่อนนี้มัน มัน มันตรงกับชีวิตของน้องจีจี้มากนะครับแล้วผมรู้สึกเลยว่าจีจี้เขา เขาไม่ได้แค่ติดเซมบัสึไม่ใช่ติดเซมบัสึติดเข้ามาในเพลงนี้แล้วก็ร้องเพลงงับคำร้องให้จบเพลงแล้วก็รับเงินกลับบ้านไปแต่เขาเข้าใจ เนื้อหาของเพลงนี้จริงๆว่า อ่า member รุ่นที่สองที่ก้าวเข้ามาเป็นผู้กล้าที่รับช่วงเดินต่อเนี่ยต้องทำหน้าที่อย่างไรบ้างแล้วน้องก็ปฏิบัติตาม อย่างดีเยี่ยมมาตลอด นะครับอ่ะ ถ้าพูดถึงน้องจีจี้พูดถึงคำว่าโอกาสเนี่ยผมมองเลยว่าจีจี้เป็น อ่า member ของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท คนหนึ่งที่ได้รับโอกาสดีๆมากมายจาก ผู้หลักผู้ใหญ่หรืออื่นๆ เต็มไปหมดเลยนะครับอ่ะเรามาไล่กันทีละอันนะครับตั้งแต่ น้องเข้าวงมาเนี่ยน้องก็ได้เป็นสมาชิกรุ่นที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ใช่ไหมครับแล้วก็ในวันเดบิวต์เนี่ยน้องก็เป็น member คนแรกของรุ่นที่สองที่ได้ ออกมาพูด catchphrase ต่อหน้าแฟนคลับนะครับจำจี้มะเขือเปาะแปะชาจำจี้มะเขือเปาะแปะชาที่หนูสายจี้เพราะว่าหนูชื่อจีจี้เนี่ยโอ้โหฟังครั้งแรกแล้วผมแบบ ประทับใจมากๆชอบเลยเด็กคนนี้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็ มันก็วัดได้ว่าแบบเฮ้ยมันมันเสี่ยงนะว่าแบบมาพูดคนแรกถ้า catchphrase มันไม่ปัง นี่วงแบบเอ่อรุ่นสองนี่อาจจะ จบได้เลยแต่น้องก็แบบโอ้ทำ หน้าที่ตรงนี้ได้ดีมากๆนะครับแล้วก็น้องก็ได้โอกาสได้อยู่ในเพลง เดบิวต์ของรุ่นที่สองด้วยก็คือเพลงฤดูใหม่สุกิโนะซีซั่นนี่แหละ นะครับนอกจากนั้นแล้วอ่ะ น้องก็ได้โอกาส อีกมากมายนะครับอาจจะมีช่วงหนึ่งที่หายหายไปนะครับแต่ว่า พอเริ่มได้โอกาสเนี่ยน้องก็ ทำเต็มที่เลยเอาง่ายๆ อย่าง ไลฟ์ ไลฟ์ในแอปเนี่ย แอปพลิเคชันในแอปเนี่ย น้องจีจี้เป็นคนแรกเลยนะครับที่ อ่า Official มอบหมายให้ไลฟ์นะครับในแอปแต่ว่า บังเอิญแอปพลิเคชันมัน มันเสียพอดีนะครับเพิ่งเปิดระบบใหม่มันก็รองรับไม่ได้ก็ จีจี้ก็ไม่ได้ท้อนะครับก็มาไลฟ์ใน แฟนเพจของตัวเองแทนแล้วก็วันนั้นน้องบอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรหนูไม่รู้จะพูดอะไรแต่ไปมาก็ พูด เรื่องที่สนุกสนานเฮฮาสร้างเสียงหัวเราะแจ้งเกิดได้ไปถึงทุกวันนี้ก็เพราะไลฟ์นี่แหละนะครับแล้วก็ หลัง <coughs> จากนั้นก็ น้องก็มีโอกาสติด เซมัสึครั้งแรกใน อัลบั้มที่สองของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ในเพลงชาบาจานะครับแล้วก็ ถ้าเรามาดูสถิติดีๆเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยน้องติดเซมบัสึด้วยการคัดเลือกของผู้ใหญ่เนี่ยมาตลอดเลยนะครับตั้งแต่ <coughs> จาบาจา เจ็ดสิบเจ็ดดินแดนแสนวิเศษ High Tension Heavy Rotation น้องไม่ติดนะครับแต่อันนั้นไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้ใหญ่เลือกนะครับแต่เป็นแฟนคลับโหวตในงาน จี อี ครั้งที่สองนะครับหลังจากนั้นก็ วาโรตะ People ซึ่ง อันนี้ ก็ไม่ใช่ ผู้บริหารเลือกนะครับแต่เป็นดวงเลือกคนบนฟ้าอยาก ให้น้องได้เป็น center เพลงหลักสักทีคนบนฟ้าก็ส่งดวงมาให้น้องจนน้องได้เป็น center เพลงหลักและน้องก็ทำได้หน้าที่ได้ดีมากๆนะครับหลังจากนั้นก็จะมี ดี อาร์ ที่น้องได้โอกาสอีกนะครับแล้วก็ ไซโยนาระครอนะครับ แล้วก็ อ่ะล่าสุด ซิงสิบสองที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยน้องก็ได้ติดเซบาสึอีกครั้งแต่เป็นการ ให้โอกาสมาจากแฟนคลับของน้องที่ช่วยกันโหวตน้องให้ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สิบสองได้ใช่ไหมผมผมนับถูกหรือเปล่าน่าจะใช่นะครับก็ ถือว่าเป็น member ที่ได้รับโอกาสจาก ทุกคนอย่างดีเยี่ยมนะครับและน้องก็ทำได้ดีเยี่ยมกับทุกโอกาสที่ได้รับมาจริงๆนะครับคงไม่มีใคร มาเถียงผมนะครับว่าจีจี้ทำหน้าที่ได้บกพร่อง นะครับน้องทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบ จริงๆนะครับจริงๆอันนี้อันนี้ลองไปดูเอาเองแล้วกันก็จะรู้นะครับว่าน้องทำหน้าที่ แต่ละครั้งที่น้องได้รับโอกาสมาได้ดีเยี่ยมขนาดไหนนะครับแล้วก็มาล่าสุดเนี่ยไม่กี่วันนี้เนี่ยเราก็ จะเห็นกันว่า น้องจีจี้เนี่ยมีโอกาส ที่ไม่ได้โอกาสจาก ในวงและแต่เป็นโอกาสจาก วงการบันเทิงภายนอกจาก หลายๆคนนะครับก็ อ่าเอานี้ก็เป็นวงการตลกนะครับที่เชิญน้องไปออก รายการก็มาดีครับซึ่งต้องไปเล่น อ่าไปแสดงตลกกับ อ่า ศิลปินตลกในวงการตลกไทยมากมายนะครับแจ๊สชวนชื่นชื่นบอลเชิญยิ้มตั๊กบริบูรณ์ อะไรประมาณนี้นะครับนุ้ยเชิญยิ้มนะครับก็เยอะแยะไปหมดเลยนะครับซึ่งต้องบอกว่า <coughs> โอ้โห ถ้าผมเป็นจีจี้เนี่ยผมกดดันน่าน่าดูเลยนะครับเพราะว่า ศิลปินตลกแต่ละคนก็ เขาอยู่ในวงการนี้มานานแล้วก็เป็นตัวที่ดังๆทั้งนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าชื่นชมของจีจี้เลยก็คือจีจี้ จีจี้ใช้โอกาสไม่เปลืองจริงๆนะครับเมื่อได้โอกาสมาแล้วน้องก็ทำเต็มที่นะครับน้องแสดงได้ดีมากๆนะครับเป็นธรรมชาติต่อมุกกับ พี่ๆเขาได้ดีเยี่ยมจริงๆนะครับผมประทับใจมากๆเลยนั่งดูเพลินเลยนะครับแล้วก็ <coughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ย ผมมองว่าจีจี้ ไม่ได้ใช้โอกาสนี้เพื่อ ส่งให้ตัวเองดังแบบในทางที่ผิดๆอ่ะอ่ะนะครับผมอธิบายแล้วกันนะครับค่อยๆฟังกันไปคืออ่าถ้าใครดูตลกไทยมาเนี่ยเราจะรู้เลยว่า บางทีเขาจะมีพวกคำหยาบมากๆหรือว่า คำที่เป็นสองแง่สองง่ามอะไรอย่างเงี้ยผมผมไม่รู้นะว่ามันเป็นยังไงอาจจะเป็นศาสตร์ของตลกเขาหรือเปล่าก็ ต้องต้องไปว่ากันอีกทีนะครับใครรู้ช่วยอธิบายมาด้วยนะครับแต่ว่า สำหรับน้องจีจี้น้องจีจี้ถ้าเกิดเออเขาอยู่ในในเขาอยู่ในการที่ผมสังเกตอะคือถ้ามีอะไรที่มันเป็นคำหยาบมากๆหรือตลกอ่าสองแง่สองง่ามมากๆเนี่ยน้องจะจะเลือกที่จะเงียบไม่ไม่ต่อมุกอะไรนะครับซึ่งที่ถ้าเกิดน้องต่อไปก็อาจจะแบบเรียกเสียงฮาอาจจะเป็นไวรัลอาจจะแบบคนพูดต่อทำให้น้องดังขึ้นมาได้อีกแต่น้องไม่ทำเพราะน้อง รู้ดีว่าไอ้เรื่องของ คำหยาบเกินไปหรือว่าคำที่สองแง่สองง่ามเกินไปเนี่ยมัน มันไม่ใช่ศาสตร์ของการเป็นไอดอลที่ดีศาสตร์การเป็นไอดอล โฟร์ตี้เอท Group ที่ดีอย่างแน่นอนนะครับน้องก็เลือกที่จะไม่ทำตรงนี้แล้วก็ ใช้เสน่ห์ของตัวเอง เอ่อ นำเสนอเสน่ห์ของตัวเองไป ซึ่งผมเข้าไปอ่านดูใน ช่องคอมเมนต์ใน YouTube ที่ทาง Workpoint เขาลงคลิปมาแล้วเนี่ยผมก็เข้าไปอ่านดูก็รู้สึกว่าเอ้ยน้องได้รับตอนการตอบรับที่ดีจากคนภายนอกนะครับ มีคนชมว่าน้องจีจี้น่ารัก แล้วก็ เล่นตลกดีต่อมุกได้ดีอะไรเงี้ยผมอ่านแล้วผมก็ชื่นใจนะครับ ก็ถือว่า น้องใช้โอกาสไม่เปลือง แล้วก็ทำโอกาสนี้ออกมาได้ ดีเยี่ยมมากจริงๆนะครับ ก็ คาดหวังนะครับ อันนี้คาดหวังในอนาคตว่า ใน สิ่งที่น้องที่ถนัดที่สุดถ้าใครดูไลฟ์ของน้องเนี่ยจะรู้ว่า <coughs> เสน่ห์ของน้องจีจี้ก็คือการหยิบ เรื่องเล็กๆที่มันดูเหมือนไม่มีอะไรมาเล่าให้คนดูรู้สึกสนุกสนานหัวเราะได้นะครับ ทักษะของน้องเนี่ยคล้ายๆกับพี่โน้ตอุดมแต้พานิชนะครับ ซึ่ง พี่โน้ตเนี่ยเขาดังมากๆในการทำเดี่ยวไมโครโฟนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมก็ อยากเห็นจีจี้ทำเดี่ยวไมโครโฟนเหมือนกันนะ ผมมั่นใจว่า น้องน่าจะทำออกมาได้ดีแน่นอนนะครับ แล้วก็ถ้า Official ให้โอกาสน้องทำในสิ่งนี้เนี่ย ผมจะ จองตั๋วไปดู เลยนะครับ ไม่พลาดแน่นอนนะครับ ก็อยากให้ Official เอา สิ่งนี้เก็บไปคิดดูนะครับ ลองให้โอกาสจีจี้ทำในสิ่งที่น้องถนัดดู ผมมั่นใจว่า น้องทำได้ดี และก็จะทำให้ วงเจริญก้าวหน้าเติบโตต่อไปในอนาคตได้แน่นอนนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ